หืม
อึ่งเข้าห้อง
อึ่งเผาห้องอยู่ในท้องพู สงสัยบ่ได้กินข้าวเช้าไปจักดอกอันนี้
บ่ตักตำบ่ตักเค็ม
ไปจอบว่าสิมาจอบอยู่ว่าชั่วโมงก้านอึ่งบ่ฝนตกแห้งแล้วซ้ำว่ะอยู่สวรรค์แห้งสิแห้งว่าเห็นเมื่อวานนี่น่ะ
แห้ง
เขียวอุ้มอยู่ตอนกลางเว้นแม่นบ่มันตกนี่
แห้งขนาดวัน กลางคืน
กลางคืนกลางคืนก็ตก
โดยกลางเว้นกระตกของบ่แห้ง
อืม เบิ่งหาอึ่งเผาหาสมโบอยู่ไส ไส
อยู่บนอุ้มไว้
มันยังมันหนึ่งยุ่มไว้
มันมีลูกมันนำแม่นวลเอ้ย
อ้าวคือมีลูกมานำ มันขี่
ตัวน้อยๆเนี่ย
มันขี่อองกันมาบ่ โอ้
มันโดดเข้ามาเอง
สร้างว่า
เอาเอาเอา
อึ่ง กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนอนบ้านป่าคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็ มาหาน้องส้มโอน้องหลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า สงสัยเพิ่นคิดว่าทางสนอนสิไปทางพุ่นทางบ้านสาวหมูพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็คอกเอาสองพี่น้องเพิ่นเนาะ อ่าแต่ทางสนอนก็ตั้งใจมาหาเพิ่นหั่นละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นสงสัยเข้าใจผิดว่า ทางสาวนวลสิไปพุ่นเนาะเขาในพุ่น อ่าที่นี่ก็โค้งน้ำพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าตรุกนั่นน่ะเคยเข้ามาแต่ว่าเทื่อนึงเกือบล่มพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเดึกแห้งเนาะมันมีน้ำแน่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็ได้โค้งมาทางบ้านน้องปูป่าเนาะใครแน่พ่อพี่น้องทางห้องน้ำน้องส้มโอพี่ละ กลับมานี้เนาะอ่าก็มีเมใจดีพ่อพี่น้องเอ้ยมอบ อ่าให้ทางสาวนวลเป็นสะพานบุญคือเก่าคือเดิมเนาะคนเก่าคนเดิมที่เพิ่นเคยอ่าซอยสู้อุปถัมภ์ทางน้องส้มโอเพิ่นหั่นละเนาะตั้งแต่พวกเราพ่อพี่น้องเอ้ยอ่า สิ่งของกินของอยู่แต่ก็กระเบื้องเนาะ อ่ากะโหลหั่นละเนาะกะโหลแล้วก็สีอ่ามอบงานให้ทางสาวนวลเนาะจนว่าแล้วพี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยังบ่ได้ปะได้ทิ่มทางน้องเพิ่นเนาะพี่พี่น้องเนาะ อ่ะวันนี้ก็จังใดก็มาลุ้นมาชมกันเพื่อพี่น้องเอ้ยบัดทัศนวนเอาหยัง อ่ามามอบให้ทางน้องเพิ่นเนาะเพื่อพี่น้องเนาะโดย อ่าเมื่อพระเมื่อฝนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตกแถวสวรรค์เคย อ่าบ่อยากให้ไปตกบ้านสาวนวลเพื่อพี่น้องเอ้ยเนาะหลังคาก็ยังบ่ดี ฝนก็ยังหัวอยู่ เออเห็นน้องสมโอคอกแบบแบบเนาะคำน้องดอด เพิ่นสงสายตาเพิ่นก็ดีดีเพิ่นพี่น้องไอ้ผู้เนาะทาสนนมา เพิ่นคอกจังได อืม โอ้น้ำหกน้ำท่วมมาแล้ว โอ้ เฮ็ดหยังน้ำท่วมบ้านบ่
น้ำท่วมบ้านเดี๋ยวนี้กวาดอยู่นี่
โอ้น้ำท่วมบ้านมา
โยก็บ่จักเออโยจะใส่ตู้ น้ำท่วมบ้านคือป้าโต
คือตาดีแท้คอกแวบแวบโลดน่ะนี่
สบายดี น้ำท่วมบ้าน
เออจ้ะ โดย คือตาดีแท้เสาพี่น้องนี่
อะไรก็
ว่าสิขี่รถกายแล้วมันยังคอกแวบแวบอยู่
บอก เออ
โอ้
อะไรแบบอะไรแบบแบบ
จังแลเห็นสองพี่น้องมาแล้วคอกแวบแวบอยู่
บอก เออกวาดกวาด
ตามเพิ่นดูสงสัยแนมแต่ทางมานั่นเนาะ
ว่านะสั้นแหละแต่เช้าโพน
เอ อ แนมคอยทางอยู่นะเนาะ
คอยทาง
ว่าหรอกอะไร คอยทางปานนั้นบ่
คนควักเดนวนเหรอ
อืม ใช่บ่ได้มากันมือมือเดียวหนึ่ง
ว่าเทศแต่ว่าคนตก
มือเดียวมือสองมือที่สาม เป็นหยังอ่ะนี่
คนตกบัดเนี่ย
ค่อยได้ชำนี้บ่
โดยหมดเลยเด้
โอ
ปูน้ก็หมดเลย ไอ้เฮ็ดดีๆนะไปหน่อยเฮ็ดนัก
เฮ็ดกว้างโพดบ่เห็นเห็นหอมๆเอา
เนาะ
เห็นหอมฮอดแล้วทางพู้น ฝนสิตกมาใส่อีกแล้วนี่ อืม
แต่มันก็สิแล้วเลยเนาะสวนไปสวนมาเฉลยไปเฉลยมาเลย เอามือกวาดเข้ามาโอ้ โอ้
อู้มันก็บ่แล้วแหล้วนี่ลำไปลำมาอยู่นี่แหล้วบัดนี้
อะไรก็
เฮ็ดเหยียบไปเหยียบมาอยู่บ่บัดนี้
นั่นแหละ
มันสิแล้วอยู่บ่มื้อนี้
แล้วอยู่
แล้วอยู่
แล้วแล้วแล้วอยู่ในโตมันมันหมดมันจะใส่
อืม โอ้ยค่อยๆลงมาแต่พุ่น
อะไรก็
ตัวนั้นสูงตัวนี้ค่อยลงมานี่
โดย
ฝนตกแท้ๆแล้วมัน ฝนตกแฮงก็ดีซะเนาะ
อ้าตก แห้งอะไรคืนนี่
โอ้ เฮาก็ทางฝนห้องผ้าเดือบ ก็ยังไคมันบ่มีลมเนาะ
โดยลกตกธรรมดาโอ้คักอะไร
ตกธรรมดาน่ะไคแหน่ หัวก็บ่หลาย
ว่าใส่น่ะ เต็มที่ คือเพิ่นไปเห็นอึ่งแล้วมาหนึ่งว่ากบ
อยู่ไสน่ะ
แปดบวกเนี่ย
ให้ไปก้านอึ่งน่ะ
มวยน้อย
ฮะ
มวยน้อยนั่งอยู่เฮือนครัวอึ่งมาวะ
เอ้า
ทั้งสองคนนี่ว่ากบว่าซั่น
อึ่งเห็นบ่อึ่งน่ะ
เห็นเห็นอึ่งอยู่ในมือหนึ่ง
เออได้ตัวหนึ่ง
มันก็เลย
ผู้ไปก้าน
บ่มีคม
อ้าวบ่มีโคมโคมน้อยก็บ่มี
คม มีอยู่มันบ่หุง
อ้ายจะว่าพอได้อยู่พี่จัก
บ่ได้ซ้ำหลอดบีบเบิด มันใต้เบิดหลอดหมดไฟบัด
โอ้บ่ได้ซื้ออันโคมมาไว้ให้ก่อน
โอ้กบตอนเช้าไก่เจ๊กนี่โอ้ยคักได้แน่นอน
บ่ต้มอึ่งเด้ บริการอึ่งได้ยินบ่เสียงอึ่งฮ้องน่ะ
ว่า ว่าแล้วเวียกนี่เขาบ่มีแนวกินใช่คนนั้นคนอื่นได้กินวะ
จักโตน่ะ
ตัวหนึ่ง
ตัวเดียวสิป่นอึ่ง
คนเอาบัดนี้
เออ
ฮะ เขาบ่ได้สู่อยู่เฮ็ดใดดอก
โอ้ไก่แล้วไข่อยู่พุ่น
ไก่สีหยัง
ไอ้น้อยๆเตี้ยๆเขาว่า
เออ
ไข่ในหัวข่อย
เออเขาเจ้าบ่อยู่ แม่น
แต่เก่ามันผิดที่มันอยู่อยู่
เอาเขาเจ้ามีเวียกไปเนาะ เขาเจ้าบ่ได้อยู่ได้อเพิ่น
หาเงินหาคำแหละ
ออกทำงานเอง
งานขึ้นไปลำมีเลยมีตู้
ทำอีก <laughs> มันบ่จะให้เป็นรอย
บ่แล้วจักเทื่อแล้วเนาะสมโม ตัวมันแล้วมันขึ้นไปเหยียบอีก
หอยตีน หอยตีน
อ้าเห็นคักอะนะนางชมโอเพิ่นเอามือรวดรวดเอา ปูนสิกัดมือเพิ่นได้เอา
มันปูนกัดมือได้
อืม ปูนกัดมือเด้อ
อึ่งเข้าห้อง อึ่งเข้า
หืม
อึ่งเข้าห้อง
อึ่งเผาห้องอยู่ในท้องพู สงสัยบ่ได้กินข้าวเช้าบ่จักดอกอันนี้ พากันกินนะบ่
โอ้ย
อืม สงสัยอึ่งเผาห้องรอบเที่ยงซะ จะว่าใส่แห่ใส่ทรายหน่อยพวกจัก
นั่นแหละ บอกที่เราหาร้อยเต็มจะบ่เต็มก็เราก็เลยบ่ได้เบิ่งเพราะลงเฮ็ดรถหน่อยๆเดียวหนึง
กินจะสิเบิดไม่นวลเอ้ยยังบ่พอ
นั่นแหละยืนแต่ซ้อมแม่นวล
นั่นแหละ
โอ
ใช่รู้เรื่อง
้ ยังซ้อมแต่แม่นวลมาบ่นะ
บ่ได้เสียงรถไฟมาบ่ได้ป้ามันนวลคือไกลก็ร่อยวะแนมนำแล้วบัดนี้
ฮะ
เสียงรถไฟวะ
โอ้แม่ย่าสาเห็นเนาะ
ขน่อยเห็นแม่นวล
เอาไม่นวลไกลเลย
ฮะ
ขน่อยขน่อยกับลุงหลอดเห็น
เหรอ
ขน่อยบวกมือใส่แม่นวล
แม่นบ่
ขน่อยปวดลงมา
เฮ้ย
ยังเนาะบาด
ขน่อยแล้วปวดลงงานบอกปวดขึ้นไปเทิงเข้าใจบ่
เอาขี้ตุ่มลวดหนากันเลยบัดนี้เอ้าเอ้า
เทิงมันนอนพอแต่มองมึงนี่หน่อย
นี่เห็นบ่ได้ฮะฮะฮะ
มองมึงนี่มันนอนพอแต่นี่โอ้
ฮู้เนาะ สี่คนกับ สี่คนแปดมืออัน สี่คนแปดมือเฮ็ดอัน โอ้เบี้ยผักอีตูออกได้นี่
ออกเลยบ่งเลยเด้
ใช่นี่นี่นี่หิมหัวหิมสวนนี่
ได้ได้ท้องน้ำเลยเอาเมื่อเมื่อเมื่อกาเด้อ
ได้บ่
ไล
เมื่อกาซอยกันมาบัดไล่โพดบัด
ได้ก็ โอ
แล้วบ้อกว่าไล่เพราะงูจะนะ
ฮะ
บอกว่าไล่อยู่เพราะข้าไปทั่วกันเลยอยู่
หลาย เก่งมันหลาย
เฮ้ยหน่อยเอาปูนมาใส่
มองหันกระไรมองหันกระไรไป
กู
อืม
ของวานก็ทั่วทีบได้บ่
มันสิบงามได้หน่อยเห็ดนะ เห็ดตัวนี้
ยิ่งเลย
อู้สร้างใหญ่พาเฮ็ดพากันลุยโลดนี่ ถ้าสร้างใหญ่บ่ลงเอ้ยก็มุ้ยไปเฮ็ดเนาะ
เนาะ
อยู่นิ่ง
โอ้บ่จัก
เรือนบ่เนาะสมโอ
จอบ่จักจำบ่จักชม
ไปจอบว่าสิมาจอบอยู่ว่าสมโอก้านอึ่งบ่ฝนตกแห้งแล้วซ้ำว่ะอยู่สวรรค์แห้งสิแห้งว่าเห็นเมื่อวานนี่น่ะ
แห้ง
เขียวอุ้มอยู่ตอนกลางเว้นแม่นบ่มันตกนี่
แห้งขนาดวัน กลางคืน
กลางคืนกลางคืนกันตก
โอ้ โดยกลางเว้นกระตกของบ่แห้ง
อืม อืม
ปวดทุกคนนั้นนี่ไอ้รอด
เอาเอา
ปวดทุกคนตีบ่เสียงบ่เสียง
เอา อีอีทู อืม โอ้ โห เมื่อยกวดแต่ขี้ดินนะสิกวดคนไปน้ำมันนี่ <laughs> โอ้ยยายเรียกเลย
กวดไม้น้อยมันสูงหันแห้งๆเลย เว้ย แห้งๆ นี่นะแห้งๆ
อืม บ่แฮงซำแม่เหรอ
นั่นแหละจังวะ
เบิ่งหาอึ่งเผาหาสมโบอยู่ไส
เอ๊ะ
ไส
อยู่บนงุมไว้
มันยังมันหนึ่งยุ่มไว้
มันมีลูกมันนำแม่นวลเอ้ย
อ้าวคือมีลูกมานำ มันขี่
ตัวน้อยๆเด็ก
มันขี่อองกันมาบ่ โอ้
มันโดดเข้ามาเอง
สร้างว่า
เอาเอาเอาคือ
อึ่งเผาอันนี้อันนี้
เลย
ตัวบักไงพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ็ดเพะอยู่โอ้อะไรอยู่ใช้มันเต้นมันเข่ามันพื้นนี่
ดู
โอ้ มีกบมีอึ่งเนาะแถวบ้านชมโอนี่เสียงห้องสนั่นพันพื้นบ่
ไข่มันอะเต็มอยู่ในหนองอะไม่นอนเลย้
โอ
มีไข่ใหญ่กับไข่น้อย
หาการเทตรุกตริกนี่เนาะ
เลย
โอ้ยเมนูสินอนนะบ่ไปการอึ่งมื้อนี่ หืม หาการอึ่งเนาะน่ะฝนสิมาแล้ววู้โห
เลย
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยฉันสิจับบ่แดงนี่
เลย มันเหาะครับเบิด
หืม
อือเหาะครับเบิดอึ่งเขียด
อ่าอึ่งห้องได้ไร อ้วกเอียกอ้วกเอียกบ่
เลย เลย
เอากบห้องได้ใช่ อ้าสอนเสียงกบบ่ได้บาดนี้ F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  บ่แม่นบ่
เลย
อืม อืมเฮ็ดแต่เช้าพุ่นบ่นี่
เลย
ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงยังเลย เอ้าเอ้า
บอดเบิ่งนะ
คักหลาย
ห้อยห้อยห้อยพูดอะไรไปได้หรอ
<laughs> ทางนี้หดน้ำใส่เด้อทางนี้ฝนบ่ตกก็สิหดใส่แล้วบัดนี้
พูดอะไรไปได้
โอ้ยดานก็ได้
เอาคนตก ได้
บ่ได้หน่อยมันจะก็เห็นยังแบบน่ะ
นี่เนี่ยนี่เนี่ย ห้องนี้แล้วโน้นทางกระเป๋า
เมื่อยเลย เมื่อยเพลียเลยตุ่มเต็มหน้าโอ้
อืม
ป๊าดโตลุยขี้ตมมาดีรอเลย
อืม
โอ้นั่นก็ใส่ชุดเต็มแบบ จักเกือบโบก เต็มเบิดทีบถ้าบ่คาเกือบโบกเปียกเบิดเนาะ
นักเกิดโบกก็พอแห้งเลย
อืม
อืม
นี่ยังคักกะวะ
หืม บ่
ใส่เสียข้ามไปเลยเลย
เสื้อขาว ส่งแมบขี้ตมเลย
อืม
อ้าโตเนาะ
โอ้ ลิลิ
ยังเมาคือสิหลายเนาะ
โดยร้ายได้มานวล
ยังเมายังเมาน้อยเมาใหญ่
เลยเมาขี้ม้า
อื
แต่เมาใหญ่นำ
ม
คนกันแค่ โอ้ไปใส่ลำจู
ฮะลูกชายไปจักความเฮ็ดแต่แนมเบิ่งแม่แล้วบาด
ไม่เป็นไรเลย
<laughs> เฮ็ดบ่เป็นแล้วบัดนี้เอาก็ได้
อีกทางแรกกะอ้ายเสียไปเถอะที่
อืม
แล้วดูแถว
มีไผมาจ้างไปปลูกมันบ่สมโม
บ่ได้
ยังบ่มีจะหน่อย
ยังบ่มี
บ่มีไผ
โดย
อืมฝนตกน่าจะมีเนาะ
โดย
ปกติไผสิมาจ้างจำที่ผู้เก่านี่บ่
โดย
ก็หั้นบ่ได้เห็น
โดย
สูงเลย
อืม
เขี่ยลงไหม เอากระหังมาหลอด
ตั้งน้ำมาน้องหลอด
ใช้อันนี้ไม่เจียงนะไปใส่อะไรกัน
ไม่เจียงไม่เกียง
โดยเตียง
เกียงเกียง
โอ้หมอนี่อยากเจ็บกับบัด
อ่านปัดใส่ก้นหญ้าเด้อ อู้คือหอมแท้วะ
อันไหน
กินเน่ากี่ต้ม ว่าจะบ่
พูดสนาพูดโอ้ยว่าพูด ว่ามันสูง
มันสูงอยู่บ่
มันสูง
เสมอ อย่าค่อยพี่
แล้วกูเห็ดนำก็คือไปเสียได้ บ่เลย ไปจากงาม เออเข้ามาอีกก่อน
เขาอีกรอบสองรอบสาม
เอาเอว
สมองออกมาบัดนี้ ไปหิวเอาเครื่อง น่ายิ้มเป็นเว้นอะไรเพิ่นเลย อ่ะวันนี้ก็ซื้อของมาตอนมาฝากข้างนอกสบู่น้องดอดเพิ่นพี่น้องเอ้ย จะคิดว่าของไผซะ โอ้เจ้าคอกถึกแล้วนะข่อยตั้งใจสิมาหาเจ้าแต่เจ้าคอกข่อยก่อน เออข่อยโค้งแล้วข่อยมาบ่ได้มึงนี่กว่าน้ำขี้ตมไผสิลุย โค้งไกลเลยพูนเข้าทางบ้านน้องปูปลาไปโอ้ เอาพี่น้องเนาะก็ว่าสิตั้งใจมาหาเพิ่นนั่นแหละเพิ่นเนมเห็นก็เลยคอกชอบพี่น้องเพิ่น คิดว่าแม่นวลสิไปทางอื่น โอ้ยสมบูรณ์น้องดอน
ความจมไว้กินหมี่วะ
หืม
ตะกี้ได้กินหมี่ใส่ไข่เนาะหลอดวะเว้านำกันอยู่ว่านนี่
อืมคือจมแบบนั้น
กินแต่หึงแหละบ่ได้กินแต่หึงบัดนี้ก็จม
อื
จมอยากกิน
ม อืมอ่ะอันนี้ก็คือทางแม่ยายคือเก่าเด้อน้องสุโอเด้อ
โดย โดย
อ่าเป็นอ่าปลากระป๋องมี อ่ายำๆเนาะจัมโบ้
โดย
มักอีบ่รสนี่
มัก
อ่ากินกับข้าวไร่รสนี่เนาะมันเข้มข้น
โดย
แล้วก็ขนมยังบ่ฮู้แม่นวลซื้อมาให้ช็อกโกแลตบ่
โดย
ช็อกโกแลตพี่น้องเนาะ เอฟ ซี บ่มีร้านเพิ่นเบิดพอดี
ขน้อยมักกินขนมมันนี่แหละ
อืมเอามากะเอาไว้กินเอาจังไดขอขอบคุญขอบคุณไปทางแม่
โดย
แม่ยายด้วยล่ะเด้อให้เพิ่
ก็ขอขอบคุญขอบคุณ
นอยู่ดีมีแฮง อืม
ก็ขอขอบคุญขอบคุณนำแม่ยายหลายที่ซื้อสิ่งซื้อของมาให้ข้าน้อยก็ขอขอบคุญขอบคุณนำแม่หลายเด้อแม่ยายสรุปสลานมาสำใดก็ขอให้หลายกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุคือแม่นวลคือกันที่เป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งแม่นวลสรุปสลานมาสำใดก็ขอให้หลายกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุขอขอบมุกขอบใจหลายมันคำมันสู้ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่ยายสรุปสลามสำใดก็ขอให้หลายกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อ ยะอันแม่นวลก็คือกันที่มาเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อ ที่ช่วยลูกช่วยหลานมาส่ำใดก็ขอให้ได้กลับคืนเด้อสาธุ
โดยเนาะอ้าวเก็บไปกิน
โดย
มีมีจักห่อน่ะแก๊สหนึ่ง
สามสิบห่อ
สามสิบห่อ
โดย
อืม แล้วก็ปลากระป๋องให้พี่น้องไอ้มีอยู่ เท่าไหรนะสิบอันบ่อืมสิบอัน
โดย
ไปกินได้ได้เขียวเหียนได้ขนมนี่เด้อช็อกโกแลตได้ฮะ
โดยโดย
อืม อ่าพี่น้องเนาะนี่ก็ครึมๆผ้าครึมฝนฝนสิตกคือเก่าหั่นละ
โดย
แต่วันนี้กลับมาหาน้องเพิ่น
โดย
ตะกี้ก็ว่าสิโค้งมาแต่พุ่นแหละชุมเจ้าขอก่อนสิตั้งใจมาหาชุมเจ้าหั่นแหละ
โดย
อืมก็ว่าสิออกจากนี่สิไปพุ่นไปเวียกของนั้นพี่น้องเอ้ย เนาะ เอาจังไดคลิปนี้ก็ ทางสนองก็สิได้ขอจบคลิปก่อนให้พี่น้องเนาะมอบสิ่งมอบของให้น้องเพิ่นแล้วอาสบายดีล่ะ
โดย สบายดีบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยเด้อแม่นวล
โดย โดยพี่น้องเนาะอ่ะทางสนองก็มอบ อ่าปลากระป๋องแล้วก็ มีแล้วก็ อ่า ขนมเนาะสองกล่องให้ทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็เบิดอยู่ห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็เป็นทางแม่ใจดีอ่าอยู่พังไทยพี่พี่น้องเอ้ยก็เพิ่นก็บ่ออกชื่อออกเสียงเนาะอาจังได้จังไดเนาะทางสนองก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณไปทางแม่เด้อให้บุญค้ำนำสู่ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเป็นลมโพลมไทรให้ลูกให้หลานเพิ่งพาอาศัยตลอดไปเนาะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยสาธุเนาะขอให้บุญค้ำนำสู่เพิ่นหั่นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นมีมีอ่าน้ำใจที่ว่างดงามอยากช่วยอยากสู้อุปถัมภ์ทางน้องสมโอเพิ่นเนาะ อ่าแล้วก็หลายครอบครัวที่ว่าทางสนองก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้แม่ละอยู่ยืนยาวมั่นเนาะโดย อาจากในคลิปนี้เนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณไปทาง เอฟ ซี เด้อเบิดสุขุสุขคนพี่พี่น้องเอ้ย อ่า คอมเมนต์ก็ยังบ่ได้เข้าตอบเนาะพี่พี่น้องเนาะจังใดก็อย่าว่ากันเด้อพี่พี่น้องเนาะอ่าฮักแพงกันคือเก่าพี่พี่น้องเอ้ยมีเวลาทางสนองก็เข้าตอบเนาะพี่พี่น้องเนาะ อาจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขกายสบายใจเฮ็ดธุรกิจการค้าการขายยังขอให้เจริญเจริญไปเมื่อหน้าเด้อเนาะโดยอาจังใดคลิปนี้ไปแล้วให้พี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดี